Happy Halloween นะคะทุกคนก็อยู่กับอ้อนกับรายการ MC New MC Talk อีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตึกเซนต์โจเซฟ กิจกรรมประกวดชุดฮาโลวีนค่ะ แล้วก็เรามีจุดประสงค์อยู่ 3 ข้อนะคะ คือให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาติตะวันตก มีความกล้าแสดงออกเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆ ของนักเรียนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาแล้วไปรับชมภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
Who do you think is the cutest? To those students who have participated today, everybody.
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกนกกรคำดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อกิตครับ ได้รับรางวัลน่ากลัวที่สุดครับ
นะคะ น่ากลัวที่สุด แล้วได้รับ inspiration อะไรเหรอคะ ถึงมาแต่งเป็นตัวนี้
เออไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ มาที่คำถามสุดท้ายก็คือคุณพี่นี่แบบนึกยังไงที่แบบมีการมาจัดฮาโลวีนอีกครั้งในรอบหลาย ๆ ปี ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อข้าวกล้องค่ะ
ชื่อวาค่ะ
แต่งเป็นอะไรกันคะ
แต่งเป็นผีนักเรียนกัน
อ๋อ แล้วนี่ได้รับรางวัลอะไรกันนะคะ พอจะบอกได้ไหม
เป็นผีที่น่ากลัวที่สุดเนาะ
อ่าค่ะ
ใช่
แล้วได้รับ inspiration อะไรเหรอคะ ถึงแต่งมาเป็นอย่างนี้
เราได้ inspiration มาจากหนังภาพยนตร์ไทยที่เป็นนักเรียนผี
อ่าค่ะ มาที่คำถามสุดท้ายนึกยังไงกับการจัดฮาโลวีนปีนี้เหรอคะ
สนุกค่ะสนุกมากเลยส่วนตัวชอบมากเพราะว่าแบบอยากแต่งตัวแบบนี้มานานแล้ว
ก็ดีใจที่ได้กลับมาแต่งตัวอะไรอีกครั้งหลังจากที่เราไม่ได้แต่งมาก็2 ปีแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพัทธิลาศิริรักษ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไอค่ะ
อ๋อ ชื่อไอนะคะ น่ารักมากเลย ตอนนี้ได้เป็นรางวัลอะไรเหรอคะ
น่ารักค่ะ น่ารักที่สุด
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นเด็กจิตไม่ดีค่ะ
อ๋อแต่งจิตไม่ดีนะคะทุกท่าน แล้วมี inspiration อะไรเหรอคะ ถึงแต่งมาเป็นตัวนี้
อ๋อหาเวลาไม่ทันค่ะ พี่ก็เลยเอาชุดนี้มาให้
อืม เออพี่ก็คงมี taste ที่ดีมากเลยนะคะ ถึงเลือกชุดได้น่ารักขนาดนี้ โอเคค่ะนึกยังไงกับการที่มีการจัดการแข่งขันฮาโลวีนครั้งนี้คะ สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ ทำให้เราได้ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ชื่อกอบัวค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อคารุค่ะ
อ๋อ วันนี้ได้รางวัลอะไรกันเหรอคะ
ได้รางวัล The Cutest ค่ะ
โอ้น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ อย่างที่เห็น โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย แต่งเป็นอะไรกันบ้างคะ
เป็น Maleficent ค่ะ
เป็นแม่มดค่ะ
เป็น Gothic doll ค่ะ
อ๋อ น่ารักนะคะ โอเคมี inspiration อะไรกันเหรอคะ ถึงแต่งมาเป็นอย่างนี้
จริงๆ คือรู้สึกว่า Maleficent เนี่ยเป็นตัวร้ายที่ดูเหมือนจะไม่ร้ายค่ะ แล้วก็มี เนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ก็คืออยากแต่งให้เข้าธีมกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราได้ inspiration มาจาก Teacher Sunshine ค่ะ ที่ชอบเรียกพวกเราว่า <laughs> Powerpuff Girl
นะคะ Powerpuff Girl ค่ะ
ค่ะ ก็อยากแต่งเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยค่ะนานแล้วค่ะ ก็เลยแบบเป็นวันฮาโลวีนพอดีก็เลยแต่งเป็นตุ๊กตาผีเลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วนึกยังไงคะกับการที่เราได้มาจัดในรอบ 2 ปีในงานฮาโลวีนครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ตอนที่เราเข้ามาม.1 เนี่ยเราก็เห็นงานฮาโลวีน ตอนนั้นจัดที่เซนต์แมรี่ก็มีช่วยเพื่อนๆแต่งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกสนุก แล้วก็อยากจะลองทำบ้าง แต่พอม.2ม.3 มาก็มีโควิดทำให้เราเนี่ยไม่ได้จัดงานค่ะ ก็พอมีปีนี้ก็เลยน่าสนใจค่ะ ก็เลยลองสมัครดูกับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเอมมี่ค่ะ
ชื่ออนันดาค่ะ
ได้รางวัลอะไรกันคะ
Best Costume Character ค่ะ
โอ้สมกับตัวละครที่แต่งมากันเลยนะคะ แต่งเป็นอะไรกันคะ
แต่งเป็นแอนนาเบลค่ะ
แต่งเป็น The Nun ค่ะ มาในธีม Conjuring ค่ะ
อ่าค่ะ แล้วมี inspiration อะไรกันเหรอคะ ถึงแต่งมาเป็นตัวสองตัวนี้
โดยส่วนตัวแล้วชอบดูหนังเรื่องนี้เราเป็นแฟนหนังเรื่องนี้มานานแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราไปดูหนังด้วยกันก็เราก็ดูหนังเรื่องนี้
เจอกันค่ะ
รู้สึกยังไงคะกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้สนุกกันไหมคะ
สนุกค่ะ รู้สึกว่าโรงเรียนทำกิจกรรมนี้ได้สร้างสรรค์มากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนนะคะ ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ก็ขอให้มีแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเลเก้ค่ะ ได้รางวัล The Best Character ค่ะ คือตัวเรานะคะ ได้ฉายามาตั้งแต่เด็กว่าแบบเป็นจูออนค่ะ ก็จะขาวๆผมยาวๆอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่แบบชอบความญี่ปุ่นคาวาอี้นะคะ ก็เลยใส่เป็นชุด maid ค่ะ เป็นจูออนในเวอร์ชั่น maid ค่ะ
โอ้เป็น inspiration ที่ร้อนแรงมากเลยนะคะ มาที่คำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้แบบรู้สึกยังไงกับงานนี้คะ
รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศภายในงานฮาโลวีนปี 2022 ของโรงเรียน montfort วิทยาลัยปีนี้ สนุกกันไหมคะสำหรับอ้อนนะคะ เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อ้อนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับงานหน้าจะเป็นยังไงกันต่อ ก็ฝากติดตามรับชมกันได้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย